สวัสดีนะคะ วันนี้พามาดูปลาหางนกยูงหูช้างนะคะ อันนี้ก็ตักใส่แก้วพลาสติกให้ทุกคนได้ชมกันนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ อาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดเล็กนะคะ อาหารปลาดุกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้อาหารปลาดุกก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำจะเสียเร็วนะคะ เพื่อนๆ ไม่แนะนำดีกว่านะคะ ให้เป็นอาหารเม็ดเล็กนะคะ ถ้าเลี้ยงน้อยๆนะคะ เป็นอาหารปลาหางนกยูงโดยเฉพาะนะคะ ส่วนของปุ้ยเองก็จะใช้เป็นอาหารปลาซากุระนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ใช้น้ำก็ น้ำนี่ใช้น้ำบ่อธรรมชาตินะคะ ไม่ใช้น้ำประปานะคะ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ยังไม่ค่อยมีป่วยนะคะทุกคน ส่วนอาหารที่เราให้นะคะก็ช่วงเช้าก็จะให้เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะคะ 3 โมงเช้านะคะ ส่วนบ่ายก็จะให้อยู่ประมาณบ่าย 3นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ให้เย็นมาก ถ้าเขากินอาหารไม่หมดน้ำก็อาจจะเน่าเสียได้นะคะ จะเหม็นเร็วแล้วก็ทำให้ปลานั้นป่วยง่ายนะคะเพื่อนๆ ส่วนการถ่ายน้ำนะคะ ก็ถ่ายน้ำ2 วันจะถ่ายครั้งหนึ่งนะคะ เอาน้ำเก่าออกเอาน้ำใหม่เข้านะคะ ค่ะก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ